นิทานบำเพ็ญบุญหนึ่งร้อยเรื่อง เรื่องที่เจ็ดสิบแปด จิตตคหบดี มีฝนดอกไม้ห้าสี ตกในวันเกิด และวันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นายพรานล่าสัตว์ พบภิกษุกลางป่า กลับไปนำอาหารมาถวาย แล้วตั้งความปรารถนาให้มีฝนดอกไม้ตกในวันเกิด ครั้งสมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะ นายพรานคนหนึ่ง เข้าป่าล่าเนื้อเหมือนเช่นทุกๆวัน วันนี้เกิดฝนตก เขาจึงมองหาที่หลบฝน แล้วเหลือบมองไปที่เงื้อมเขา ก็เห็นภิกษุรูปหนึ่ง นั่งคลุมศีรษะด้วยใบไม้อยู่ เขาเกิดความเลื่อมใส คิดว่าพระผู้เป็นเจ้านั่งอยู่ที่นี่รูปเดียว บำเพ็ญสมณธรรม ฝนตกอย่างนี้ท่านคงออกไปหาอาหารบิณฑบาตไม่ได้ เราควรกลับไปบ้าน แล้วนำอาหารมาถวายท่านดีกว่า เขาเดินตากฝนกลับไปถึงเรือน ขอให้คนในเรือนรีบหุงข้าว และปิ้งเนื้อ สุกแล้วจัดใส่ลงในภาชนะ ถือเดินออกจากเรือน ได้พบกับภิกษุอีกกลุ่มหนึ่ง กำลังเดินบิณฑบาต จึงรีบนิมนต์ให้พวกท่านเข้าไปนั่งในเรือน แล้วสั่งให้คนในเรือนจัดภัตถวายภิกษุเหล่านั้น เมื่อฝนหยุดตกแล้ว ตนเองถือตะกร้าใส่ภัตเดินเข้าไปในป่า ระหว่างทางก็เลือกเก็บดอกไม้ป่า มีสีสันต่างๆกัน ห่อด้วยใบไม้ ตั้งใจจะถวายพร้อมกับอาหาร ถึงที่หมายแล้ว พบว่าภิกษุรูปนั้นยังนั่งอยู่ นายพรานจึงเข้าไปใกล้ๆ ไหว้แล้วเรียนว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงสงเคราะห์ด้วยการรับภัตจากข้าพเจ้าด้วยเถิด ภิกษุรูปนั้นลืมตาขึ้น มองแล้วประคองบาตรส่งให้ นายพรานรับบาตรแล้ว นำข้าวและเนื้อปิ้ง กับข้าวใส่ลงในบาตร แล้วถวายในมือท่าน พร้อมด้วยดอกไม้ป่าที่เก็บมา แล้วตั้งจิตปรารถนาว่า การถวายบิณฑบาตที่มีรส พร้อมด้วยดอกไม้ เป็นเครื่องบูชาที่ทำให้จิตใจของข้าพเจ้าเกิดความยินดี ฉันใดขอให้ทุกทุกที่ที่ข้าพเจ้าเกิด จงมีบรรณาการหนึ่งพัน ให้ข้าพเจ้าเกิดความยินดีด้วยเถิด และขอจงมีฝนดอกไม้ห้าสี ตกโปรยปรายลงมาด้วยเถิด ภิกษุเถระรูปนั้นเล็งเห็นอุปนิสัยใฝ่ธรรมของเขาแล้ว ได้สอนให้เขามนสิการอาการสามสิบสอง เช่น พิจารณาผมและขนว่าเป็นสิ่งปฏิกูล นับแต่นั้นนายพรานก็สั่งสมกุศลต่างๆให้ยิ่งขึ้น ตายแล้วเกิดในเทวโลก ไม่ระบุว่าสวรรค์ชั้นใด ทันทีที่อุบัติ ณ ที่นั้นก็เกิดฝนดอกไม้ทิพย์ ตกลงสูงสูงประมาณเท่าหัวเข่าทีเดียว เป็นเทพบุตรที่มียศศักดิ์ใหญ่เหนือกว่าเทพบุตรองค์อื่นๆ เขาเวียนว่ายตายเกิดในเทวโลกและมนุษย์อยู่พุทธทันดรหนึ่ง ช่วงระหว่างพระพุทธเจ้าพระองค์เก่ากับพระองค์ใหม่ ช่วงที่ไม่มีพระพุทธเจ้านี่แหละ เรียกพุทธทันดรหนึ่ง ทุกๆภพที่เขาเกิด จะมีฝนดอกไม้ห้าสี ตกลงมาในวันที่เขาเกิดเสมอ ครั้งพุทธกาลก็มีฝนดอกไม้ในวันที่เกิด ฟังธรรมจากพระมหานามะ แล้วบรรลุโสดาปัตติผล ถวายอาราม ครั้งพุทธกาลหรือพุทธุบาทกาล หมายถึงการที่มีพระพุทธเจ้าเกิดในโลก กำหนดกว้างๆ นับแต่พระพุทธเจ้าประสูติจนถึงปรินิพพาน กำหนดแคบๆ นับแต่ตรัสรู้จนถึงปรินิพพาน อดีตนายพรานคนนั้นมาเกิดในตระกูลเศรษฐีแห่งมัชฌิกาสันดนคร อันเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นมคธ การที่เขาคลอดจากครรภ์มารดา ก็เกิดฝนดอกไม้ห้าสี ตกลงกองท่วมหัวเขาทั่วนคร มารดาบิดาคุยกันว่า ลูกของเราน่าจะเคยชื่อจิตตะ แปลว่าวิจิตร เกิดมาแล้ว นครก็เกิดความวิจิตรไปด้วยดอกไม้ห้าสี แล้วตั้งชื่อบุตรชายว่า จิตตกุมาร เขาเจริญเติบโตขึ้นตามวันเวลา เมื่อบิดาล่วงลับไป เขาก็ได้รับตำแหน่งเศรษฐี แห่งนครนั้น แทนผู้เป็นบิดา ตำแหน่งเศรษฐีมีเงื่อนไขว่าต้องมีทรัพย์มาก และพระราชาต้องพระราชทานฉัตรอันเป็นสัญลักษณ์ให้ คนจึงเรียกท่านทั้งสองชื่อคือ จิตตคหบดีบ้าง และจิตตเศรษฐีบ้าง การต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าทรงประกาศพระธรรมจักร และทรงส่งภิกษุทั้งหลายประกาศพรหมจรรย์คำสอน พระมหานามเถระหนึ่งในภิกษุปัญจวัคคีย์จาริกมายังนครนี้เที่ยวเดินบิณฑบาตอยู่ จิตตคหบดีได้เห็นอิริยาบถต่างๆของท่านแล้วเกิดความเลื่อมใส นิมนต์ให้ฉันในเรือนของตน พระเถระฉันเสร็จแล้วได้แสดงธรรม จิตตคหบดีฟังจบแล้วบรรลุโสดาปัตติผล มีศรัทธามั่นคง ไม่หวั่นไหว แล้วได้ถวายอุทยานชื่ออัมพาตกวันหรืออัมพาตการามให้เป็นสังฆาราม โดยคหบดีหลั่งน้ำลงบนมือของพระเถระแล้วกล่าวมอบถวายสวนนั้นแด่สงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ ทันใดนั้นมหาปฐพีก็หวั่นไหว จนถึงน้ำรองแผ่นดินเป็นนิมิตว่าพระพุทธศาสนาประดิษฐานแล้วที่นครนี้ ต่อมาพระสุธรรมมาพำนักที่นี่และได้เป็นเจ้าอาวาส ในพระวินัยกล่าวว่าพระรูปนี้ชอบการก่อสร้างมากสนิทสนมกับคหบดีมาก คหบดีฟังธรรมจากพระสารีบุตรได้บรรลุอนาคามิผล การต่อมาพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะได้ยินกิตติศัพท์อันดีงามของจิตตคหบดีแล้วคิดว่าพวกเราควรไปเยี่ยมคหบดีผู้มีคุณูปการต่อพระศาสนาและหมู่ภิกษุสงฆ์บ้าง จึงเดินทางมายังมัจฉิกาสันดนคร พระวินัยระบุรายชื่อพระเถระที่ร่วมเดินทางมาครั้งนี้ นอกจากพระอัครสาวกแล้วยังมีพระมหากัจจานะพระมหาโกฏฐิตะ พระมหากัปปินะพระมหาจุนทะพระมหาอนุรุทธะพระอุบาลีพระอานนท์และพระราหุล จิตตคหบดีทราบข่าวว่าพระอัครสาวกมาถึงแล้วก็รีบไปต้อนรับในหนทางครึ่งโยชน์ นิมนต์ให้เข้าพำนักในอัมพาตการามปรนนิบัติด้วยน้ำและที่พักแล้วกราบนิมนต์ขอฟังธรรมเล็กๆน้อยๆพระสารีบุตรกล่าวว่าพวกเราเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางเราจะแสดงธรรมเพียงเล็กน้อยแล้วเริ่มแสดงธรรม ระหว่างพระเถระแสดงธรรมอยู่นั้นคหบดีก็บรรลุอนาคามิผล อรรถกถาอีกแห่งว่าพระเถระเห็นอุปนิสัยของจิตตคหบดีจึงแสดงธรรมว่า ด้วยการกำหนดรู้อายตนะ จิตตคหบดีก็บรรลุอนาคามิผล เพราะความที่อุบาสกนี้พิจารณา สังขารเป็นทุกข์มาแล้วตั้งแต่ในภพก่อน ซึ่งท่านเล่าไว้ว่าพระเถระเห็นอุปนิสัยของจิตตคหบดี เล่าต่อจากพระมหานามะเถระแสดงธรรม แล้วต่อมาพระอัครสาวกจึงมา ทำให้กำหนดข้อมูลแน่นอนยากกว่าพระรูปใด กันแน่ที่แสดงธรรมให้คหบดีบรรลุอนาคามิผล เจ้าอาวาสน้อยใจ ด่าเสียดสีคหบดี ขู่ว่าจะไปกราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ คหบดีขอให้พูดแต่ความจริง จิตตคหบดีกราบเรียนนิมนต์ให้พระอัครสาวกทั้งสอง พร้อมด้วยภิกษุหนึ่งพันรูป ไปฉันอาหารที่เรือนของตนในวันรุ่งขึ้น จากนั้นคหบดีก็จึงเข้าไปหาพระสุธรรม นิมนต์ให้ไปฉันพรุ่งนี้ด้วย พระสุธรรมคิดน้อยใจว่า อุบาสกนี้นิมนต์เราผู้เป็นเจ้าอาวาสทีหลัง นิมนต์อาคันตุกะก่อนเราจึงไม่รับนิมนต์ วันรุ่งขึ้น คหบดีและคนรับใช้จัดเตรียมมหาทานตั้งแต่ก่อนสว่าง สว่างแล้ว พระสุธรรมถือบาตรมายังเรือน คิดว่าเราจะดูทานที่คหบดีจัดไว้ จิตตคหบดีเห็นแล้ว นมัสการนิมนต์ให้เข้าไปนั่งในเรือน พระสุธรรมปฏิเสธว่า อาตมาภาพไม่เข้าไปหรอก เราจะไปบิณฑบาต แล้วกวาดสายตาดูไทยธรรมที่จัดไว้ พลันก็คิดและพูดเสียดสีคหบดีว่า ท่านคหบดี ของเคี้ยวของฉันที่ท่านจัดเตรียมไว้ มีจำนวนมาก แต่ยังขาดอยู่อย่างเดียวเอง คหบดีถามว่าขาดสิ่งใดหรือท่าน ก็ตอบว่าขาดขนมแดกงาอยู่นะ คหบดี จิตตคหบดีฟังแล้วกล่าวตำหนิว่า ท่านเจ้าข้า พุทธพจน์มีอยู่มากมาย แต่ท่านกลับไม่นำมาพูด มาติติงเรื่องขนมแดกงา ซึ่งเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆ จากนั้นคหบดีเล่าเปรียบเทียบเพื่อสอนพระสุธรรมว่า เคยมีพ่อค้าชาวทักขิณาบถไปสู่ชนบทแถบทิศตะวันออก กลับมาก็ได้นำแม่ไก่มาจากที่นั่นด้วย ต่อมาแม่ไก่ตัวนี้สมสู่กับพ่อกา แล้วออกลูกมา คราวใดที่ลูกไก่ต้องการร้องอย่างกา เสียงที่ร้องออกมาก็เป็นเสียงการะคนไก่ คราวใดที่ต้องขันอย่างไก่ ก็ย่อมขันเสียง ไก่ละคนกา ฉันใดเมื่อพระพุทธพจน์มีอยู่มากมาย พระคุณเจ้ากลับพูดถึงขนมแดกงา ซึ่งเป็นคำเล็กๆน้อยๆ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน พระสุธรรมฟังแล้วกล่าวว่า ท่านคหบดี ท่านด่าอาตมา บริภาษอาตมา คหบดีคงคิดว่าเราอยู่ในอาวาสของท่านกระมัง จึงกล้าด่าอาตมา อาตมาจะออกไปจากอาวาสของท่าน จิตตคหบดีฟังแล้วกล่าวว่า ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้ามิได้ด่าบริภาษท่าน ท่านอย่าไปเลย ข้าพเจ้าขอนิมนต์ให้พระคุณเจ้าอยู่ในวิหารอัมพาตกาวัน อันน่ารื่นรมใจต่อไปเถิด ข้าพเจ้าจะบำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่ แต่พระสุธรรมก็ยังยืนยันว่าตนเองถูกด่าจะไปสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้ากราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วย จิตตคหบดีฟังแล้วกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้พระคุณเจ้าช่วยกราบทูลถ้อยคำที่พระคุณเจ้ากล่าวแล้ว และถ้อยคำที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้ว โปรดทูลทั้งหมดตามความเป็นจริงเถิด เมื่อท่านกราบทูลแล้ว ท่านจะได้กลับมายังเมืองนี้อีก ย่อมไม่น่าอัศจรรย์เลย คือถ้าเล่าไปตามจริง ท่านก็จะกลับมายังเมืองนี้อีกแน่ อรรถกถาอธิบายว่าขนมแดกงาไม่มีอยู่จริงในยุคนั้น ได้ยินว่าขนมแปลกชนิดหนึ่งเกิดขึ้นในตอนตั้งตระกูลของจิตตคหบดี พระสุธรรมต้องการด่ากระทบชาติกำเนิด จึงกล่าวถึงขนมนี้ เท่ากับว่าท่านพูดคำหยาบ คหบดีเล่าเปรียบเทียบเรื่องลูกไก่ไม่ได้ขันอย่างกาและไม่ขันอย่างไก่ฉันใด ท่านก็ไม่ได้กล่าวคำของภิกษุและไม่ได้กล่าวคำของคฤหัสถ์ด้วย พระสุธรรมเข้าเฝ้ากราบทูลถูกพระพุทธเจ้าตำหนิให้กลับไปขอโทษคหบดี พระสุธรรมเก็บกวาดเสนาสนะแล้วเดินทางไปเข้าเฝ้าณพระวิหารเชตวันกราบทูลถ้อยคำที่ตนเองได้ตอบโต้กับจิตตคหบดีให้ทรงสดับทุกประการ พระพุทธเจ้าตรัสตำหนิว่าการกระทำของเธอไม่เหมาะใช้ไม่ได้ไม่ใช่กิจของสมณะ จิตตคหบดีเป็นคนมีศรัทธามากเป็นทายกบำรุงสงฆ์เธอไม่ควรพูดกดข่มด้วยถ้อยคำอันเลวแล้วตรัสให้ภิกษุสงฆ์ทำปฏิสารณียกรรมกรรมอันให้นึกถึงความผิดประกาศให้พระสุธรรมกลับไปขอขมาคหบดี ให้ภิกษุทั้งหลายโจทย์พระสุธรรมให้ท่านให้การยอมรับ จากนั้นปรับอาบัติข้อกล่าวคำหยาบเป็นอาบัติปาจิตตี พระสุธรรมเดินทางกลับมาหาจิตตคหบดี แต่เกิดความเก้อเขินไม่อาจกล่าวคำขอขมา จึงเดินทางกลับมาเข้าเฝ้ากราบทูลให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าทรงให้สงฆ์แต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่ง เป็นพระอนุทูต เป็นทูตตัวแทนของภิกษุสงฆ์ไปกับพระสุธรรม เมื่อมีภิกษุมาเป็นเพื่อนด้วย พระสุธรรมจึงกล้ากล่าวขอขมาว่า ท่านคหบดี ขอท่านจงอดโทษแก่อาตมาภาพด้วย อาตมาจะประพฤติให้ท่านเลื่อมใส คหบดีฟังแล้วกล่าวอดโทษให้ คือยกโทษให้ พระสุธรรมหายเย่อหยิ่ง ประพฤติชอบ ประพฤติแก้ตัวแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสให้สงฆ์ประกาศระงับปฏิสารณียกรรม พระสุธรรมบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา อรรถกถาธรรมบทเล่าว่า พระสุธรรมกลับมาขอขมา แต่คหบดีไม่ยกโทษให้ ท่านจึงเกิดความเก้อเขิน ในพระวินัยปิฎกเล่าว่า ท่านเก้อเขินจนไม่กล้าพูดขอขมา เมื่อพระสุธรรมมาเข้าเฝ้าอีก พระศาสดาจึงทรงแนะให้ไปพร้อมกับพระอนุทูต แล้วให้สงฆ์ตั้งพระอนุทูต แล้วตรัสสอนว่า ธรรมดาผู้เป็นสมณะไม่ควรทำมานะ ถือตัว หรือริษยา ไม่ยินดีที่ผู้อื่นได้รับสิ่งดี ว่าวิหารของเรา ที่อยู่ของเรา อุบาสกอุบาสิกาของเรา เพราะถ้าสมณะทำอย่างนั้น กิเลสต่างๆก็จะเจริญ แล้วตรัสพระคาถาว่า ภิกษุพาลปรารถนาการยกย่องที่ตนไม่มี ปรารถนาให้ภิกษุทั้งหลายตามแวดล้อมตน ปรารถนาความเป็นใหญ่ในอาวาส และปรารถนาเครื่องบูชาจากชาวบ้านทั้งหลาย ภิกษุพาลเกิดความดำริว่า ขอให้คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสองฝ่ายจงเข้าใจว่าเราคนเดียวเท่านั้นที่จะทำกิจนี้ได้เราคนเดียวเท่านั้นมีอำนาจในการทำการงานทั้งหลาย ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ความริษยา ความถือตัวจึงพอกพูนขึ้น พระสุธรรมฟังพระโอวาทแล้ว เดินทางไปกับพระอนุทูต ขอขมาแก่คหบดี ผู้เป็นอุบาสกว่า ถ้าโทษของอาตมามีอยู่ อาตมาขอให้ท่านอดโทษให้แก่อาตมาด้วย ท่านประพฤติตามโอวาทของพระศาสดา สองสามวันต่อมา ก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา เตรียมเสบียงและเดินทางพร้อมด้วยหมู่ชน สองพัน คน ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่สาวัตถี มีหมู่เทวดาคอยบำรุง เสบียงไม่ได้ใช้เลย จิตตอุบาสกคิดว่าเรายังไม่ได้พบพระพุทธเจ้าเลย ตอนเราบรรลุโสดาปัตติผล เราก็ไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ ตอนนี้เราบรรลุอนาคามิผลแล้ว เราควรไปพบพระองค์ แล้วให้คนจัดเตรียมเสบียงเดินทาง จากเขตมคธไปสาวัตถีเมืองหลวงของแคว้นโกศล คือเทียมเกวียนห้าร้อยเล่ม บรรทุกงา ข้าวสาร เนยใส น้ำอ้อย และผ้าเป็นต้น และให้ประกาศบอกหมู่พุทธบริษัทว่า พระผู้เป็นเจ้ารูปใดต้องการจะไปเข้าเฝ้าพระศาสดา ก็จงเตรียมตัวเดินทางไปพร้อมกับจิตตคหบดีได้เลย พระผู้เป็นเจ้าจะได้ไม่ต้องลำบากด้วยปัจจัยต่างๆ เช่นอาหารเป็นต้น ปรากฏว่ามีภิกษุห้าร้อยรูป มีภิกษุณีห้าร้อยรูป อุบาสกห้าร้อยคน และอุบาสิกาห้าร้อยคน ร่วมเดินทางไปยังพระวิหารเชตวันด้วย ตลอดระยะทาง สามสิบ โยชน์ จิตตคหบดีเลี้ยงดูคนถึง สามพัน คน เพิ่มบริวารของตัวเองไว้ดูแลพุทธบริษัท สองพัน คนนั้น เทวดาทั้งหลายรู้การเดินทางครั้งนี้ ต้องการร่วมบุญด้วย ได้เนรมิตที่พักไว้ให้ในทุกๆโยชน์ แล้วยังจัดของกินของเคี้ยว เครื่องดื่ม เช่นข้าวยาคู อาหารและน้ำดื่มเป็นต้น ไว้ให้ด้วย ชนหมู่นั้นนำโดยจิตตคหบดี ใช้เวลาเดินทางถึงกรุงสาวัตถี สามสิบ วัน เสบียงในหมู่เกวียนยังเต็มเปี่ยมอยู่ตามเดิม เกิดฝนดอกไม้ทิพย์ห้าสี ตกลงในวันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระเชตวันวิหาร ตรัสกับพระอานนท์ว่า ในบ่ายวันนี้ จิตตคหบดีจะนำอุบาสกห้าร้อยคนมาหาเรา พระอานนท์ทูลถามว่า จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นหรือพระพุทธเจ้าข้า ตรัสว่าจะมีปาฏิหาริย์คือ ในเวลาที่คหบดีเข้าเฝ้า จะมีฝนดอกไม้ทิพย์ห้าสี ตกลงมากองสูงประมาณหัวเข่า ทั่วบริเวณแปดกรีสะ เมื่อชาวกรุงสาวัตถีได้ทราบข่าวว่าจิตตคหบดีผู้มีบุญมากจะมาเข้าเฝ้าพระศาสดาในบ่ายวันนี้และจะมีปาฏิหาริย์ฝนดอกไม้ห้าสีตกลงมา พวกเราควรไปรอดูกัน พวกเขาจึงออกไปพร้อมด้วยเครื่องบรรณาการยืนต้อนรับอยู่เต็มสองฟากถนนที่มุ่งหน้าไปวัดพระเชตวัน เวลาบ่ายพวกภิกษุราวห้าร้อยรูปและภิกษุณีห้าร้อยรูปเดินทางมาถึงก่อนแล้วแยกเข้าไปภายในวิหาร จิตตคหบดีกล่าวกับพวกอุบาสกให้เดินตามหลังขบวนของอุบาสก จากนั้นจิตตคหบดีเดินนำหมู่อุบาสกผู้เป็นพระอริยสาวกบรรลุผลสามทั้งหมดเป็นพระอนาคามี หมู่มหาชนเห็นแล้วพูดกันต่อๆว่านั่นไงคนเดินนำหน้านั่นแหละชื่อจิตตคหบดี คหบดีเข้าเฝ้าจับที่ข้อเท้าพระบาททั้งสองถวายบังคม ทันใดนั้นก็มีฝนดอกไม้ทิพย์ห้าสีตกลงมากองสูงเท่าหัวเข่า มหาชนต่างเปล่งเสียงสาธุการ พักอยู่ที่พระเชตวันหนึ่งเดือนบำรุงหมู่สงฆ์ด้วยไทยธรรมของมนุษย์และเทวดาไม่ได้ใช้เสบียงเดินทางที่เตรียมมาเลย จิตตคหบดีพักอยู่ในบริเวณพระเชตวันวิหารหนึ่งเดือนตลอดระยะเวลานั้นท่านได้ทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ให้ทรงรับทานจากคณะของตน แต่ทานที่จัดทำถวายบิณฑบาตทั้งหมดกลับไม่ได้ใช้สิ่งของจากหมู่เกวียนของตนเลยเป็นสิ่งของที่ได้จากเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจากเขตกรุงสาวัตถีเท่านั้น ครบหนึ่งเดือนแล้วจิตตคหบดีจึงกราบทูลเรื่องนี้ให้พระพุทธเจ้าทรงทราบและทูลว่า ถ้าข้าพระองค์อยู่ที่นี่หนึ่งปีก็จะยังไม่ได้ใช้เสบียงที่เตรียมมาข้าพระองค์จะขอทูลลากลับแต่อยากจะกลับด้วยขบวนเกวียนเปล่าขอพระองค์จงบอกสถานที่ที่ข้าพระองค์จะนำเสบียงลงจากเกวียนไว้เพื่อภิกษุทั้งหลายเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสให้พระอานนท์จัดหากุฏิว่างให้อุบาสกนำสิ่งของไปเก็บ เรียกที่เก็บนั้นว่ากัปปิยภูมิหมายถึงสถานที่เก็บเสบียงอาหารของวัด เมื่อขนถ่ายเสบียงเก็บหมดแล้วจิตตคหบดีหมู่ภิกษุภิกษุณีและหมู่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหมดได้เข้าเฝ้าถวายบังคมและทูลลาเดินทางต่อ วันต่อมาพระอานนท์ได้กราบทูลถามว่า สักการะที่เกิดแก่จิตตคหบดีเกิดขึ้นในการที่เขามาเฝ้าพระองค์เท่านั้นหรือ หรือว่าเกิดแก่เขาในทุกที่ที่เขาไปพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า อานนท์จิตตคหบดีนำมาสู่สำนักของเราก็ดี ไปในที่อื่นๆก็ดี ย่อมมีสักการะเกิดขึ้นแก่เขา เพราะอุบาสกนี้เป็นผู้มีศรัทธา มีความน่าเลื่อมใส มีศีลสมบูรณ์ อุบาสกเช่นนี้ไปสู่ที่ใดๆ ลาภและสักการะย่อมเกิดแก่เขา ต่อมาพระพุทธเจ้าทรงยกย่องจิตตคหบดีว่า เป็นอุบาสกผู้เลิศทางธรรมกถึก หรือแสดงธรรม รวบรวมจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา